สวัสดีครับ ท่านผู้ชม พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เป็นวันเสาร์ ผมมีเวลาค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยหยิบแร่ชนิดหนึ่ง นะครับ ได้มาจากเขาอึมคึม เขาอึมคึมเป็นแหล่งแร่พุทธคุณ พระเกจิหลายท่านนะครับ ก็เดินทางไปที่นั่นเพื่อไปค้นหา นะครับ ตรงนั้นก็เป็นแหล่งครับ ก็ เดี๋ยวนี้น่าจะหายาก แต่เมื่อสิบปีที่แล้วก็ยังพอหาได้นะครับ ผมก็ ไปได้มานะครับ พอได้มาวันนี้ก็พอมีเวลา ก็เลยอยากให้พี่น้องได้ชม แร่ก้อนนี้น่าจะเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ที่มันเกิดขึ้น ที่ในป่าในภูเขา แต่ที่อื่นไม่มีครับ มีเฉพาะที่เขาอึมคึม นะครับ อันนี้เป็นเป็นร่องรอยที่เขางอกออกมานะครับ นี่ดูกันชัดๆนะครับ ก็ให้ดูนะครับ ให้ชมกันครับ